ขอแจ้งข่าวในหลวงและพระราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้งดพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะมีขึ้นที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าประเทศกำลังอยู่ภายใต้วิกฤตชายแดนกำลังมีภัยคุกคามซึ่งทั้งรัฐบาลทหารและทุกภาคส่วนต่างๆต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการรักษาอธิปไตยของไทยรักษาแผ่นดินและที่สำคัญดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของพระองค์เห็นหรือยังครับท่านทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของปวงชนชาวไทยท่านทรงสละสิ่งที่เกี่ยวกับท่านเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนของท่านเพื่อให้ทุกภาคส่วนลงไปทำหน้าที่ของตนเองอยากจะบอกพี่น้องว่าในหลวงทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของกองทัพไทยและตำแหน่งนี้ถูกบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นทั้งประมุขของรัฐและจอมทัพไทยใครจะอยู่ใครจะไปแต่จงมั่นใจว่าพระมหากษัตริย์จะอยู่กับประชาชนตลอดไปเห็นหรือยังครับท่านทรงมีความเห็นว่าทุกฝ่ายควรจะไปทำหน้าที่รักษาอธิปไตยของไทยชัดพอหรือไม่ And that's one minute with Ram. See you next time.